เหลืออีกสามฟรีเฮ้ยวายมาสองตัว แต่จินนี่ไม่มา อดถูเลย โอ้โห จินนี่วางงานนะฮะ ยังไง รอบนี้ ร้อยห้าสิบกับสามสิบโอเค สวยร้อยแปดสิบฮะ เออ มันต้องอย่างนี้ดิเพื่อน อ่ะ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมตัวตึงนักปั่นนะครับผมวันนี้เราอยู่กับค่ายจิลี่นะครับผมค่ายใหม่มาแรงล่าสุดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์นะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับผม เอ่อ อีเวนต์ อีเวนต์เปล่านะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเขามีกิจกรรมแจกอะไรนะครับ ก็ลองติดตามดูแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับผมวันนี้ ก็อยู่กับเกมใหม่นะครับ นี่เข้ามาถึงนะครับ เราก็จะมี เอ้ยไม่ใช่ดิเขาก็จะมีนะครับตัว test ของเกมนะครับนะ test demo mode นะครับผมก็ลองเข้าไป test ดูกันได้นะครับ ก่อนที่เราจะลองเอาเงินจริงของเราไปลงทุนนะครับนะฮะก็สามารถลองเล่นดูก่อนได้นะครับผมโอเคนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่หน้าเกมใหม่เรียบร้อยนะครับ เป็นเกมจินนี่นะ แต่ไม่รู้ชื่อเกมอะไรนะ แต่มันเป็นจินนี่อ่ะเออนะครับอ่ะก็ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ทุน หนึ่งพัน แล้วก็อีเศษเก้าสิบ เราจะหมดตูดหรือเปล่านะครับผม อ่ะก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับ เกมนี้ก็สามารถซื้อโบนัสได้เช่นกันนะเพื่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวเราค่อยซื้อเราไปหมุนก่อนนะฮะ bet ห้าบาทแล้วกัน เริ่มกันที่เบาๆก่อนนะฮะ โอเค let's go boy ปึ๊บ ดูดิว่าถ้าหมุนแบบเนี้ยมันจะเข้าหรือเปล่านะครับผม ไม่รู้ว่าใช้ scatter กี่ตัว รอชม รอชม อ่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ดาบคู่อย่างสวย นี่มันดาบของมู มู มูหลาดใน อาร์ วี เปล่าวะ อ่า bet ห้าบาทนะครับ ได้ทีละบาทสองบาทนะ โอเค เฮ้ย ดอกนี้ได้เยอะ สามสิบนะฮะ เฮ้ย เอาว่า เอาว่า ยังไงจีนี่เข้ามาแบบนี้บวกมาห้าบาท เท่าทุนนะครับผม ยังไง โอ้โห เดี๋ยวเราจะลองซื้อดูนะ เดี๋ยวขอหมุนสักพักก่อนละกัน อ่า หมุนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เผื่อมันจะมีโอกาสเข้าไง โอ้ ตัวเคอย่างเยอะ big win ดีครับแบบนี้ อะไรวันนี้สุดเกิน ตัวเคอย่างเยอะ ไอ้ตัว เอ อย่างเยอะครับ วัยรุ่นทรง เอ เลยอะ mega win นะครับ สองร้อยสี่สิบบาท bet ห้าบาทนะเพื่อนๆ โอ้โห อย่างเอา อย่างนี้เราต้องเพิ่ม bet ละครับ bet สิบบาทแล้วกัน let's go โอ้โห เมื่อกี้อย่างสุดเลย ไปครับผมหมุนไปเรื่อยๆฮะ โอ้โห เสียดาย โอ้โห จินนี่ จินนี่ทำอะไรครับเนี่ย ขาดแค่ตัวแรกตัวเดียวนะ เออ เฮ้ย อืม ยังไงดอกนี้ สามสิบบาทหน่อยๆฮะ ก็หมุนไปเรื่อยๆครับ เราจะมีโอกาสแจ็คพอตแตกหรือเปล่านะฮะ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึง อ่ะ ตอนนี้เรามีพันสามแล้ว ลองซื้อดูดีกว่า นะครับผมซื้อที่ bet เท่าไหร่ดีวะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองซื้อที่ bet สะ เอ้ย bet สิบบาทนะครับผม Accuracy นั่นมันคืออะไรวะ ไม่แน่ใจวะ อ่ะ ผมจะลองเอาสักสิบแล้วกันนะครับ แต่ลดอันนี้ลง เหลือที่ bet ทำไมมันเยอะจังวะ อันนี้ห้าดูดิ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองซื้อดูสักห้าร้อยนะครับผม โอเค ไปลองดูกัน อันนี้ผมไม่แน่ใจมันแปลว่าอะไรนะครับ ไม่เป็นไร Let's go อันนี้เราซื้อ free spin นะครับ ซื้อโบนัสนั่นเอง scatter สามตัวปะใช้ scatter สามตัวในการเข้า free game นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เล่นที่ bet สามบาทนะฮะ ก็ได้มาสิบ free spin มาดูกันว่าสิบ free spin นะฮะ เราจะเป็นยังไง เออ เราต้องกดเลยไหม ปึ๊บ ว่าวไปก่อนหนึ่งทีฮะ รอบที่สองยังไง บวกหกสิบสตางค์ เกิน เฮ้ย มี มีล็อกด้วยเหรอ ใช่ปะ อันนี้คืออะไรฮะ ปึ๊บปึ๊บ ถูถู จินนี่ จินนี่ จงเสกของวิเศษออกมาเป็นวายสาม turn หรือเปล่าไม่แน่ใจ และออกมาอยู่ดีๆก็ได้ big win เฉยเลยงงเลยครับผม บวกมาสี่สิบสามบาท ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อื้อหือ ยังไงครับ ดอกนี้ถูถูถูตะเกียงวิเศษจงบอกข้าเถิดว่าใครรอที่สุดในปัตตภี โอ้โห เหมือนจะแจกเยอะนะเพื่อน เราซื้อไปตั้งสามร้อยว่ะ โทษทีว่า ปึ๊บ ปึ๊บ ยังไง สิบแปดนี่มันคืออะไรวะ ผมไม่เข้าใจว่ะ ไอ้พวกเลขที่มันถูกออกมานี่ผมไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะฮะ งง what the fuck งง งงไปไกลตาแตก จังหวะนี้ถูไปอีกครับ เนี่ย ได้แค่นี้เหรอ โหน้อยเกิน น้อยน้อยจังวะ ผมว่าซื้อไม่คุ้มแล้วนะฮะ เกมนี้ ก็เดี๋ยวรีวิวเข้าให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ลองติด แล้วก็เพื่อนๆก็ไปตัดสินใจกันเอาเองว่ามันคุ้มหรือเปล่านะ กับเกมนี้ที่ผมเล่นอยู่นะครับ โดยที่เราจะซื้อ โอเคจบไปนะครับผม เฮ้ยร้อยสี่สิบบาท ผมซื้อไปตั้งสามร้อยป่ะวะ ใช่ป่ะ ผมซื้อไปตั้งสามร้อยนะ รู้สึกอะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรวะ โอ้ อะไรก็ไม่รู้วะ งง อ๋อ เราจะหมุนเข้าได้อีกเหรอ งงนะเนี่ย งงนะ งงนะจ๊ะ อ้าว มาดูกันอีกครับ งงนะ งงนะ งงนะเนี่ย อันนี้รอบที่สอง แสดงว่ามันเหลืออีกสามรอบดิงั้นน่ะ โอ้โห เมื่อกี้ร้อยสี่สิบสี่บาท เดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่งตัดสินใจนะครับ เราต้องมาดูก่อน เราต้องเห็นด้วยตาของเราเองก่อนนะฮะ เอ๊บ ยังไงดอกนี้ สองร้อยสิบบาท คืออะไร จะบอกว่าได้สองร้อยสิบบาทเหรอ เฮ้ย จริงๆ อ๋อ มันเป็นตัวเลขที่เราจะได้นะครับ เฮ้ย เอาเรื่องวะ เอาเรื่องวะ เรื่องเอาเรื่องแล้ววะ ยังไงฮะ อืม ถูกไปตะเกียงวิเศษ เอาจีนี่ให้เก้าบาทเองอะ อือหือ ขอจินนี่เต็มจอทีเดียวว่า อ๋อ วายตัวใหญ่ด้วยแล้วยังไงมีผลหรือเปล่าวายตัวใหญ่ตัวเล็ก ถูกไปจังหวะนี้ โอ้โหสิบสองบาท เพื่ออะไรครับเนี่ย มาแล้วมันมาอีกแล้ว ปึ๊บ มี เก้าบาทมันนะ ไม่ได้เยอะจังวะ สิบห้าบาท เฮ้ยแต่เราเราซื้อไปกี่ร้อยวะสามร้อยป่ะ ใช่ป่ะ สามร้อยนะครับ ตอนนี้เราได้เกินแล้วนะ ไม่สามร้อยก็ห้าร้อยเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดอะ เออ อ่ะ ลองดูอีกที อ้าว แม่งก็เข้าอีก เฮ้ย ใช่เปล่า อ้าว เข้าเฉย นี่ไง มันจะหักตรงนี้ไปนะครับ โคตรคุ้มเพื่อนๆ จริงๆเราซื้อนั้นไปใช่ป่ะ แล้วเรามาหมุนเนี่ย จบแล้วก็มาปั่นอีก แม่งก็เข้าอีก เฮ้ย มันคุ้มเกินคุ้มว่ะ ไปลองดูดิ ถึง free game มันจะได้น้อยนะครับ แต่เราเอาหลายรอบไง เราไม่ได้เอาแค่รอบเดียวใช่ปะล่ะ มาถูหน่อยถูหน่อย แมป ได้อะไรเอ่ย แล้วคิดดูอ่ะเพื่อนมันเหลืออีกตั้งสองรอบอ่ะ เออ ที่เราต้องไปลุ้น free game อีก ถือว่าคุ้มนะ ผมว่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะ อ่ะลองดูลองดู ถูไปถูไปจังหวะนี้ ไม่หกบาท ได้น้อยจัง ได้น้อยจังวะ แต่มันก็ไม่ได้มาทุกตานะ ไอตัวเนี้ย เอ้ย มาดิสี่ตัวเลยอะ ฮึบ โอ้โห แม่งเอ้ย ได้น้อยเกิน มันต้องได้ยังไงวะถึงจะได้เยอะเนี่ย สปีดสุดท้ายแล้วนะ ยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อน เสกออกมา โอ้โห สามสิบบาทป่ะครับ ดอกนี้ เอาเว้ย เอาเว้ย สามสิบบาทป่ะ โอเค free game รอบนี้จบไปที่นะฮะ เจ็ดสิบแปดจุดหกศูนย์ นะครับผม ก็น่าจะประมาณสี่ร้อยได้แล้วมั้ง เอาเข้าอีก เข้าอีก เอาให้รู้เรื่องไปเลย เออ เอาให้รู้เรื่องกันไปเลย อื้อหือ free game รัวๆครับ free spin รัวๆฮะ ไป จังหวะนี้ ลุยกันต่อ มันเหลืออีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวผมจะลองปรับ bet ดูนะครับ ว่ามันจะตัดสิทธิ์เราหรือเปล่า เพราะเราไปปรับ bet มันไง จริงๆ ถ้าเราซื้อ bet ไหนมันก็ต้อง bet นั้นใช่ปะ เดี๋ยวเราลองปรับ bet ดู แต่ถ้ามันหายไปก็ไม่เป็นไรช่างมัน แค่รอบเดียว เอาหน่อยจินนี่ โอ้โห สามบาท เหลืออีกสาม free spin เฮ้ย วายมาสองตัว แต่จินนี่ไม่มา อดถูเลย โอ้โห จินนี่วางงานนะฮะ ยังไง รอบนี้ ร้อยห้าสิบกับสามสิบ โอเค สวย ร้อยแปดสิบฮะ เออ มันต้องอย่างนี้ดิเพื่อน เออ super win นะครับ จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ สองร้อยหกบาทนะครับ ในรอบนี้ ไหน ขอลองปรับ bet หน่อย เฮ้ย มันปรับไม่ได้นะเพื่อน จริงด้วย มันปรับไม่ได้ฮะ งั้นเราก็ต้องหมุนไปอ่ะ ผมคิดว่ามันปรับได้ ที่ไหนมันปรับไม่ได้นะครับ มันล็อกไว้นะ เออ กันเราเกรียนไง <laughs> เออนี่ มันกันผู้เล่นเกรียนเหมือนกันนะครับผม ไม่เป็นไร ก็ถือว่าคุ้มอ่ะ ไป ได้น้อยแต่ก็ยังดีกว่าขาดทุนนะครับ ได้น้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะฮะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวไปนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกัน ช็อตนี้บวกมาหกบาท โอ้โห อึบอึบอึบยังไง โอ้โห สามบาทเองเหรอ น้อยๆจังวะ นี่ได้กี่บาท สามบาทอีกแล้ว เหลือห้า free spin ฮะ โอ้โห จินนี่มาอย่างเยอะอะ แต่ไอ้มันชื่ออะไรนะ อลาดินปะ ไม่จำไม่ได้ว่ะ โอ้ สมองจำอะไรไม่ค่อยได้เลย มาจังหวะนี้ โอ้โห เก้าบาท ยังโคตรจะคุ้มเลย ฟีเจอร์แบบนี้ผมเพิ่งจะเคยเจอก็เกมนี้แหละ ยังไม่เคยเจอเลย แล้วแม่งก็งง รอบนี้สามสิบสองบาทฮะ โอเค หมดแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ รีวิวคร่าวๆนะ เพื่อนๆก็ลองไปลองกันดูแล้วกัน ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกัน ส่วนคลิปหน้านะครับ จะเป็นเกมไหนก็ฝากเพื่อนกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ จะได้ไม่พลาดนะ คลิปเวลาผมลงคลิปใหม่นะฮะ โอเค คลิปหน้าเป็นเกมไหนฝากติดตามด้วยแล้วกัน คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ สวัสดีนะครับ